การแสวงหาพระรัตนตรัยในตัวนี้เนี่ยเป็นการแสวงหาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกตามหลักทามคำสอนของพระสมมาสมุทธเจ้าพระตราสดใดเรายังไม่ถึงพระรัตนตรัยภายในตัวของเราชีวิตของเราก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานอึดอัดกับแคบเสงเครียดเบื่อกลุ่ม โศกเศร้าเสียใจครับแค้นใจลำพิไลลำพันมีความทุกข์ทรมานวนเวียงอยู่ในจิตในใจบางครังงนน้งก็มากบางครั้งก็น้อยจนกระทั่งเราจะต้องหาบางสิ่งบางอย่างเอามาไว้สำหรับพอให้มันเพลิดเพล,เพล,เพล,เพลินจะได้ผ่อนคลายจากความทุกข์ทรมานแต่ความเพลิดเพลินในทางโลกนั้น ที่เราจะนำมาทดแทนเพื่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศนั่นมันก็เป็นของโชคลาวไม่จริงจังอะไรยังไม่ใช่เป็นการดับทุกข์แต่ว่าเป็นการกลบทุกข์กลบเกลื่อนทุกข์กันไปโชวคลังโชวลาวกันเบี่ยงเบนกันไปแค่นั้น